วันนี้เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูว่าคุณสมบัติพิเศษของเขามันคืออะไรแล้ว สิ่งที่เราซื้อมาเนี่ยเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับอืม unbox แกะกล่องหรือว่ามาดูกันว่าสิ่งที่ซื้อมาได้อะไรบ้างเจ้า Milwaukee นะครับ สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนท์เนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวผู้สนับสนุนจัดทำวิดีโอชุดนี้ สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนนท์ครับ วันนี้ผมมีเครื่องมือช่างมานำเสนอครับตอนนี้อยากเป็นนัก ดี ไอ วาย ครับ อยากจะซื้อเครื่องมือช่างมาทำเองนะครับอยากซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้าน <coughs> ก็ได้รับ ข้อแนะนำได้รับการนำเสนอจากบรรดา YouTube กูรูทั้งหลายที่อยู่ใน YouTube ก็แนะนำมาว่าเราควรที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ยี่ห้อไหนยี่ห้อไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายตัวหนึ่งที่ผมอยากจะมีก็คือไอ้เจ้า Impact Driver นะครับ Impact Driver ก็จะมีหลายยี่ห้อที่ผมสนใจมียี่ห้อนี้ก็มีนะยี่ห้ออ่า DeWalt แต่นี่เป็นยี่ห้อ Milwaukee ยี่ห้อ Milwaukee ในบรรดาท้องตลาดด้วยเม็ดเงิน ไม่ถึงระดับไม่ถึงไม่ถึงหมื่นบาทนะไม่ถึงหมื่นบาทไอ้เจ้าเนี่ยก็จะแรงกว่าเขาเพื่อน จะแรงกว่าเพื่อนคุณสมบัติค่อนข้างที่จะโอ้โหทะลุดุดันนะดูนะครับทะลุดุดัน ก็เจ้า DeWalt นี่ แรงไม่เท่านะแรงไม่เท่าแต่ Makita Makita ก็ยังไม่เท่านะ Makita แรงไม่เท่าอันนี้จัดว่า ใช้เป็นตัวใช้ไขน็อตเออน็อตนี่รวมไปถึงน็อตเกลียวปล่อยรวมไปจนถึงอ่าน็อตเกลียวเบอร์ถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยผมเขาก็ยังทดสอบกันนะไขได้นะถึงขั้นไขอ่าน็อตของล้อรถบรรทุกนะครับล้อรถบรรทุกหกล้อเนี่ยแล้วก็มีคนรีวิวมาแล้วนะครับพละกำลังของเขาเนี่ยเหลือเฟือเหลือเฟือเลยนะครับเหลือเฟือมันก็เลยเป็นเป้าหมายที่ผมอยากได้จากการเก็บข้อมูลมาแต่ว่านะครับ ไอ้เจ้าค่ายแดงเขาเนี่ยนะ ราคาเขานี่แบบ ถึงขั้น จุกอะ <laughs> ถึงขั้นจุกอะใครที่อยากอยากจะได้เขามาครอบครองเลยถึงขั้นจุกโดยเฉพาะผู้ที่เริ่มต้นเลยนะผู้ที่เริ่มต้นเนี่ยมันจะต้องจัดหนักอะไอ้เจ้าตัวเนี้ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ยไม่แพงครับถ้าไม่รวมเจ้าแบตเตอรี่นะเออเนี่ยเฉพาะไอ้เจ้าตัวเนี้ย ไม่แพง ไม่แพงก็อยู่ในเกณฑ์ยอมรับได้อยู่ในเกณฑ์อ่าหาซื้อมาได้แต่ก็อยู่ในเกณฑ์เป็น เบอร์หนึ่งเบอร์สองที่เรียงอันดับคุณสมบัติที่ดีแล้วก็แพงเลยนะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเลยล่ะนะแต่ผมอ่ะเป็นการซื้อใช้ค่ายแดงเนี่ยเป็นครั้งแรกผมใช้ค่ายสีเหลืองมา อ่า DeWalt นะครับกำลังจะหันไปสนใจค่ายสีเขียว Makita หรือจะเป็นค่ายสีฟ้ายี่ห้อบอชนะครับกำลังจะหันไปสนใจแต่พอเออวันนั้นขับรถไปที่เขตตลิ่งชันนะครับจากอ่าบางบัวทองไปนะแล้วก็วิ่งเข้ากรุงเทพมหานครก่อนถึงก่อนถึงสถานีตำรวจตลิ่งชันอ่ะก่อนถึงนะก่อนถึงทางแยกที่จะเลี้ยวไปอ่าถนน กาญจนาภิเษกหรือทางแยกไปอะไรนะอยู่แถวๆเลยเลยสายใต้ใหม่ไปหน่อยอ่ะเลยสายใต้ใหม่ไปหน่อยฝั่งตรงข้ามนะเจ้านี่เขามาเปิดบูธใหม่ก็แวะเข้าไปดูครับ โดนพนักงานมันป้ายยาจัดไปครับ วันนั้น หมดไปหลายตังค์เลยเนี่ย หมดไปหลายตังค์เลย นี่นี่ แปดพัน กว่าบาท แปดพัน กว่าบาท ผมมาซื้อช่วงที่เขาจัดโปรโมชั่นของร้านพอดีนะเพิ่งเปิดร้านได้แค่ไม่กี่เดือนเองมั้งไม่กี่เดือน ใครเข้าไปซื้อนะครับในช่วงช่วงนี้นะก็จะลดราคาให้หนึ่งร้อยบาทขั้นต้นคุณซื้ออะไรก็แล้วแต่ลดให้หนึ่งร้อยบาทแล้วก็จับอั่งเปาก็จะมีอั่งเปาตรุษจีนให้อีกนะครับผมได้อั่งเปาเท่าไหร่เนี่ย ได้อั่งเปาหนึ่งร้อยบาทเหรอได้อั่งเปาหนึ่งร้อยบาท รวมแล้วก็เป็น อ่า อ๋ออั่งเปาอั่งเปาครั้งแรกหนึ่งร้อยแล้วได้อั่งเปาครั้งที่สองอีกห้าสิบบาทรวมแล้วได้ลดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากราคาแล้วก็สมัครสมาชิกจะซื้อสินค้าของเขาแต่ละอย่างจากราคาป้ายเนี่ยลดลง สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่ราคาจริงอันนี้เป็นราคาสมาชิกลดลง สามเปอร์เซ็นต์ ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะ ลดลงหมดเลย สามเปอร์เซ็นต์ เอ่อก็ได้ส่วนลดไปหลายตังค์โดนป้ายยาด้วยส่วนลดโอ้โหจัดไปครับ แปดพันเจ็ดสิบเก้า บาทละนี่แล้วก็ในวงในวงเงินตรงนี้ก็จะมีของสมนาคุณนะของสมน้ำหน้าคุณที่คุณเสียตังค์ให้เขา เป็นแว่น safety แว่น safety ของ Milwaukee นะครับราคาสองร้อยกว่าบาทอันนี้เป็นของสมน้ำหน้าคุณ ที่โดนป้ายยา แล้วก็แถมปฏิทิน ปฏิทินปีหกสี่ ปฏิทินปีหกสี่ เคยเห็นปฏิทินแม่โขงไหมปฏิทินสุรางไหนที่จะดูอ่านางแบบ สวยๆเซ็กซี่เซ็กซี่อันนี้ ปฏิทิน Milwaukee ใช้ อุปกรณ์ของเขามาเป็นพรีเซนเตอร์โอ้โหกูเปิดมากู จะดูไม่อยากดูเลย <laughs> อยากดูของแม่โขง อืม ผ่านไปอันนี้ของสมนาคุณเสื้อเสื้อหนึ่งตัว เสื้อยืด free size Milwaukee หนึ่งตัวเสื้อยืดคอกลม นะครับแล้วก็ผ่านมาตัวนี้ถุง ถุงโอ้โหแถมถุง เพื่ออะไรแถมถุง ที่ผมไปจับมาก็มีสามชิ้นครับที่ที่เสียตังค์ซื้อมาจริงๆก็คือเจ้าตัวอ่า Impact Driver ตัวนี้นะครับกับตัวแบตเตอรี่แล้วก็เครื่องชาร์จ เครื่องชาร์จเนี่ยครับวันนี้เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูว่า คุณสมบัติพิเศษของเขามันคืออะไรแล้ว สิ่งที่เราซื้อมาเนี่ยเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับอืม unbox แกะกล่องหรือว่ามาดูกันว่าสิ่งที่ซื้อมามันได้อะไรบ้างเจ้า Milwaukee นะครับ มาดูอย่าง เริ่มตัวการของเขาก่อนดีกว่าเนี่ย Milwaukee Milwaukee นะครับ Impact Driver นะครับ เป็นรุ่นรุ่น Fuel เลยของเขาเนี่ยรุ่น Fuel นะเป็นรุ่น Fuel รุ่น Fuel ก็คืออะไรถ้าเป็นช่างอื่นก็จะใช้คำว่าอะไรนะใช้คำว่าไร้แปรงถ่านใช้คำว่าอ่าใช้คำว่าอะไรนะค่ายค่ายสีเหลืองเขาใช้คำว่าอะไรอีกอีกคำหนึ่งอะที่มันอ่าเป็นมอเตอร์รุ่นใหม่ๆที่ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนถ่านในการส่งกระแสไฟเข้าไปในเจ้าตัวมอเตอร์นะตรงเนี้ยเขาใช้กลยุทธ์อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ละแต่ไอ้เจ้าเนี่ยเขาใช้ชื่อระบบพิเศษของเนี่ยระบบ Fuel ระบบ Fuel ไม่ได้มีฟิวนะแต่มันเป็นระบบที่ไร้แปรงถ่านอ่าเป็น Impact Driver ของ Milwaukee นะครับแรงของมันเนี่ยโอ้โหทะลุทะลวงนำกว่าใครในตอนนี้ทั้งค่ายเหลืองค่ายเขียวค่ายฟ้านะครับหรือจะเป็นค่ายอื่นๆนะไอ้เจ้าอื่นๆของค่ายเขียวนี่แรงสุดเขาก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านิวตันเมตรส่วนค่ายเหลืองดีวอลเนี่ยเขาก็อยู่ที่สองร้อยห้านิวตันเมตรส่วนไอ้เจ้านี่สองร้อย สองร้อยยี่สิบหกนิวตันเมตร นำโด่งเลยอะแรงนำโด่งผมใช้วันนี้เมื่อกี้ผมเอาไปทดลองทำแล้ว มันยังไม่เคย torque เลยนะมันจะมีแรงกระแทกปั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 กที่ผมใช้งานเนี่ย มันยังไม่เคย torque แค่แรงหมุนของมันอย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวกระแทกของมันเนี่ยนะยังไม่ต้องใช้ตัวกระแทกเลย ไขน็อตได้ทุกตัว ไขไขน็อตทุกตัวเมื่อกี้รื้อรื้อไอ้เจ้าตู้ ตู้ไม้ไม้อะไรนะไอ้ไม้ที่มันเป็นเศษเล็กเศษน้อยที่อัดมาเป็นแผ่นอ่ะอ่าผมไปเก็บมาจีจะมาทำเป็นแบบแบบปูนทำศาลพระภูมิแท่นศาลพระภูมินะ รื้อน็อต มันยังไม่แน่นมันมันเนื้อไม้มันยังไม่แข็งแรงเออเนื้อไม้มันยังไม่แข็งมากก็ถอดโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องใช้แรง torque แค่แรงมอเตอร์อย่างเดียวเหลือเฟือนะสองร้อยยี่สิบหกนิวตันเมตร แล้วมี volume ให้เลือกด้วยนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกล่องมีอะไรบ้าง ตรงนี้ อ่า เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งออกแรงร้อยสิบเก้านิวตันตอนนี้ใช้เกียร์อะไรอยู่ ตอนนี้ผมใช้ผมใช้เกียร์หนึ่งใช่ไหมถ้าใส่แบตเตอรี่แล้วเนี่ยเขาจะมีไฟขึ้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์สองเกียร์สามส่วนอันนี้พิเศษ พนักงานบอกว่ามันมันไขไปเรื่อยไขไปเรื่อยแต่ว่ามันจะตัดถ้าหากว่ามันสุดน็อตหรือว่ามันแบบเต็มแรงของมันแล้วอะเต็มแรงของมันแล้วมันจะมอเตอร์เนี่ยจะหยุดหมุนจะไม่หมุนจะหยุดถ้าเป็นอันนี้นะถ้าเป็นอันนี้ อ่าแต่ถ้าเป็นเบอร์สามนี่เรียกว่า น็อตจมครับน็อตจมลงไปในไม้เลยอ่ะ อ่าเกียร์สอง เกียร์สองได้ร้อยเจ็ดสิบหกแรงนะครับนิวตันเมตร เขาบอกว่าโอกาสน็อตขาดได้นะอืมแต่ถ้าเกียร์สาม เกียร์สามเดินเบอร์สามนะได้ถึงสองร้อยยี่สิบหกนิวตันเมตร ถ้าเบอร์สี่ ไข ไปเลยมันจะเป็นพวกเขาเรียกว่าไอ้น็อตเกลียวปล่อยอ่ะไอ้ไอ้ไม่ใช่ดิ ไอ้ไขหลังคา metal sheet อ่ะที่มันเป็นหัวสว่านนำไปก่อนอ่ะ เออไขไปก่อนปื๊ดแล้วถ้าไขไปจนสุดแล้วมันไม่หยุดเนี่ยไอ้เจ้า metal sheet เนี่ยมันจะยุบลงนึกภาพไหมไอ้เจ้าเนี่ยเขาก็เลยออกแบบให้มันมาตรวจจับว่าถ้ามันสุดแรงหรือว่าสุดน็อตเมื่อไหร่เนี่ยมันจะหยุดหมุนมันจะหยุดหมุน รูที่ใส่เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายรูที่ใส่ตรงนี้ด้วยนะผมเจอปัญหาของเขาเดี๋ยวผมแนะนำให้ดู ไอ้รูเนี่ยมันเศษหนึ่งส่วนสี่หุนเศษหนึ่งส่วนสี่หุนก็คือไอ้เจ้ารูไอ้เจ้าไขควงทั่วๆไปนะไขควงทั่วๆไป อันนี้ power อะไรสักอย่างอันนี้อ่านไม่ออกแปลความหมายไม่ได้อันนี้ใช้เขาบอกว่าใช้ตัวประมวลผลในการจับอย่างไอ้เจ้า number สี่นี่นะนี่แหละนี่แหละไอ้เจ้าตัวคิดประมวลผลของเขาเนี่ยแหละแล้วก็มีหลอดไฟ แอล อี ดี แล้วก็มีตัวความกว้างของตัวลำตัวเขาเนี่ย ไม่กว้างตัวของเขาเนี่ยไม่ค่อยกว้างเนี่ยตรงนี้นะช่วงตรงนี้แล้วจะมีรุ่นตัวเล็กกว่านี้อีกนะมีรุ่นตัวเล็กกว่านี้แล้วก็รุ่นที่เบากว่านี้แล้วแพงกว่านี้อีกรุ่นหนึ่งนะเบาเสียงเบาแล้วก็น้ำหนักเบาแต่ว่ามีแรงแค่สี่สิบนิวตันเมตรเหมาะแก่กับงานไขเปลือกมอเตอร์ไซค์อ่ะเปลือกรถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ต้องใช้แรง torque เยอะๆถ้าแรง torque เยอะเดี๋ยวเกลียวรูดอ่ามีอีกรุ่นอันนี้ราคาตัวเครื่องเนี่ยห้าพันแปดร้อยแต่ถ้าอีกอีกรุ่นหนึ่งอ่ะ ตัวเครื่อง หกพันเก้าร้อย บาทเกือบ เจ็ดพัน อ่ะตัวนู้นแรงน้อยกว่าเยอะด้วยนะแต่ว่าเขารับประกันว่าไขแล้วเกลียวไม่รูดอ่าตัวนู้นจะมีไอ้เจ้าตัวตัว ซี พี ยู อะไรพวกเนี้ยที่ใช้ในการประมวลผลเนี่ย สำหรับ จะตรวจจับดูว่าไม่ให้เกลียวมันรูด ค่ายอื่นๆยังไม่มีนะค่ายอื่นๆมีแต่มีแต่เลือกเลือกเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งสองสามอย่างเงี้ยเลือกเลือกเลือกว่าเอาแรงเอาเบาแค่นั้นที่อื่นๆนะนะแต่ว่าไม่มีการตรวจจับนะอันนี้ข้อมูลไม่รู้ข้อมูลโม้หรือเปล่านะไอ้เจ้าพนักงานมันก็ป้ายยาผมมาเรื่อยผมก็เก็บข้อมูลมามาเล่าต่ออีกทีหนึ่งนะอ่ะ ตัวกล่องด้านข้าง อันนี้ Milwaukee เขาบอกว่ามาจากฝั่งทางด้านยุโรปอิตาลีหรือว่ายุโรปสักอย่างนะผมจำชื่อไม่ได้นะแต่ผมมาดูครับ <laughs> น่าตกใจครับ ผลิตจากที่ ประเทศจีนครับต้องโฟกัสไหม ผลิตจากประเทศจีนแหม เรานี่แบบ มาจากฝั่งยุโรปเป็นแบรนด์อย่างดีเลยนะอิตาลีหรืออะไรไม่รู้แต่บอกว่ามาจากจีน <laughs> เราสะ หลงเสียเงินซื้อแต่พอดูอ่ะมาจากจีนข้างในก็เป็นกล่องธรรมดาไม่มีอะไรวิเศษวิโส มากมายก็จะมีคู่มือ ถ้าทุกภาษามีภาษาไทยด้วยนะภาษาไทยผมลองอ่านไปแล้วบ้างเล็กน้อยแล้วก็จะมีพวกแคตตาล็อกว่า เทียบรุ่นของเขาเนี่ยในในค่ายของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างอ่านี่นะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายในภายหลังว่า ของเขาเนี่ยมี ผลิตภัณฑ์อะไรแล้วก็มีราคาเท่าไหร่ผมได้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ได้ราคามาด้วยได้ราคาเดี๋ยวผมจะมา present เผื่อเพื่อนๆจะเอาไปเป็นแนวทางในการไปเลือกซื้อนะครับต้องไปสมัครสมาชิกเขาก่อนนะแล้วผมจะได้ซื้อในราคาถูกนะ อึ๊บต่อไป เก็บก่อน เดี๋ยวมาดูอันต่อไปที่ต้องใช้คู่กับเขาก็คือไอ้เจ้าแบตเตอรี่ อึ๊บ นี่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ผมเลือกเล็กสุดอันนี้เป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่ของเขานะรุ่นใหม่เขาจะเป็นรุ่น hot hot อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออก hot out off out out อะไรอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษกูไม่เก่งซะด้วยนะครับถ้ามีข้อความตรงนี้ดูดูตัวจริงดีกว่าดูตัวจริง ถ้ามีข้อความตรงนี้เป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่ก็คือจะมีขนาดที่เบากว่าแต่จุไฟมากกว่าแล้วก็ชาร์จเร็วกว่าแล้วก็ทนต่อความร้อนอ่ะไปอยู่ในพื้นที่ร้อนอ่ะจะยังจ่ายจ่ายกระแสไฟได้ดีกว่านะครับรุ่นใหม่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยผมมีมีตัวอย่างให้ดูไหมเดี๋ยวผมหาตัวอย่าง ตัวอย่างรุ่นเก่าให้ดู Milwaukee ในปฏิทินเขามีไหม เออ เดี๋ยวผมให้ดูความแตกต่างของแบตเตอรี่รุ่นเก่าครับ อืมอ่านี่ แบตเตอรี่รุ่นเก่าของเขา นี่เห็นไหมครับมันจะไม่มีไม่มีข้อความที่ผมบอกนะครับไอ้เจ้า hot อะไรสักอย่างเนี่ยอ่านไม่ออก hot output hot out out off อะไรเนี่ย อ่านะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่รุ่นเก่านี่อย่างนี้นะอันนี้เป็นแบตเตอรี่รุ่นเก่าถ้าถ้าอย่างนี้ดีนี่อันนี้เป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่แต่ถ้าไม่มีเนี่ยเป็นแบตเตอรี่รุ่นเก่าอ่า แบตเตอรี่ก็แพงที่มากเลยโอ้ยพูดคำไม่สุภาพ แบตเตอรี่เขาเนี่ยแพงกว่าค่ายอื่นๆเลยในบรรดาที่จำนวนแอมป์เท่ากันสิบแปดโวลต์แล้วมีสามแอมป์เท่ากันเนี่ยแพงกว่าเขาเพื่อน ราคาทั่วทั่วไปสามแอมป์เขาราคาที่ สองพัน กว่าบาทต่อก้อน สองพัน กว่าบาทต่อก้อน ซื้อในสมาชิกลดไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า ซื้ออุปกรณ์อะไรตัวตัวใดตัวหนึ่งนะซื้ออุปกรณ์อีกหนึ่งตัวแล้วมาซื้อแบตเตอรี่เขาเนี่ยลด สามเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็จะลดไปอีกหกร้อยบาทหรือไงลดไปอีกหกร้อยบาท ถ้าซื้อผลิตภัณฑ์เขาก่อนนะแล้วก็มาซื้อแบตเตอรี่แบตเตอรี่เขาจะลดราคาให้อีกอืม แล้วก็จะมีที่เช็ค อ่าที่เช็คไฟตอนนี้ผมซื้อมาครั้งแรกมีแค่หนึ่งขีดมีแค่หนึ่งขีดตอนนี้ผมไปชาร์จมาแล้วนะครับ ก็ดีก็ดีแต่ผมเจอจุดบกพร่องเขาเนี่ย เขามีช่องเนี่ยมีช่องเห็นไหมโฟกัสได้ไหม เนี่ยเขามีช่องมีช่องทะลุเนี่ย เทียบเทียบกับค่ายอื่นผมจะเอาของค่ายอื่นให้ดู อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของ DeWalt นะครับเห็นไหมครับเขาแพ็กเกจค่อนข้างที่จะมิดชิดอะมิดชิด น้ำน้ำเข้าค่อนข้างยากแต่เทียบกับแบตเตอรี่ของอันนี้แล้วอะ เขามีช่องให้น้ำเข้าอะอย่างเช่นตรงนี้ ตรงตรงขั้ว อุ๊บโฟกัสได้ไหมอุ๊บอุ๊บ มีช่องให้น้ำเข้าอะแล้วโดยเฉพาะตรงเนี้ยบางทีเราไปทำงานเราต้องไปวางตรงจุดที่มันเปียกชื้นบ้างหรือว่าจุดที่มันมีน้ำบ้างแล้วทำงานบางทีช่างอันนี้สายช่างอ่ะไม่ได้ระวีระวังอะไรมากมายนะนิสัยช่างอันนี้มันเหมือนเป็นยางว่ะเหมือนเป็นยางอันนี้นี่ไม่ใช่ยางของ DeWalt ไม่ใช่ยางนี่เหมือนเป็นยาง ยางก็เจอข้อด้อยอีกข้อก็มัน เวลาเก่าแล้วสีมันมอมอ ไม่ค่อยแจ่มอย่างเงี้ยไม่รู้เวลาใช้งานจริงๆไอ้เจ้าตัวเครื่องเขาก็ยางเยอะ ส่วนที่เป็นยางนะเป็นยางเยอะมากเป็นยาง อารมณ์ว่าการกระแทกมันก็โอเคแต่เราใช้ไปนานๆแล้วไอ้เจ้ายางเนี่ยมันจะดูมอมอเหมือนเจ้าตัวเนี้ยของ DeWalt ผม ไอ้เจ้าเนี้ยเจ้ายางเห็นไหมครับ มันจะเก็บความสกปรกอะความความไม่สวยอะมันจะทำให้ติดอยู่ตามส่วนต่างๆของของไอ้เจ้ายางพวกเนี้ย อืมอันนี้ซื้อพร้อมเครื่องนะซื้อซื้อเครื่องได้แบตเตอรี่สองก้อนนะแต่อันนี้ซื้อเครื่องนะ แพงกว่าผมซื้อทั้งเครื่องซื้อทั้งแบตเตอรี่ซื้อทั้งเครื่องชาร์จไอ้เจ้า DeWalt มีเครื่องมีแบตเตอรี่สองก้อนแล้วมีเครื่องชาร์จหนึ่งอันนะราคาตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่ห้าพันห้าพันกว่าบาท อ่าแต่ไอ้เจ้าเนี่ยแปดพันกว่าบาท ซื้อยกชุดแล้วไม่มีกล่องด้วยนะไม่มีกล่องพลาสติกใส่อันนี้ผมแถมชุดน็อตด้วยนะคราวที่เราซื้อมาแถมชุดน็อตร้อยกว่าชิ้นอันนี้ไม่แถมต้องซื้อน็อตต่างหากนี่นี่ต้องซื้อต่างหาก ซื้อต่างหาก ตายละ แต่ของเขาดีครับของเขาดีอืมแล้วจุดบกพร่องเขานะที่ที่ผมที่ผมเพิ่งใช้งานได้วันผมเจอเจอจุดบกพร่องก็คือไอ้เจ้าเนี่ย อันตรายมากถ้าเวลาเราใช้น้ำอะนะเวลาน้ำมันเข้าเนี่ย โดยเฉพาะพวกช่าง ผมว่านิสัยช่างอะเนาะลูกผู้ชายไม่ค่อยจะระวีระวังกันสักเท่าไหร่วางเปียกนมเปียกน้ำเจอฟงเจอฝนเอาคนนี้เรื่องใหญ่เลยเนี่ยอันเนี้ย ซื้อมาแล้วถึงได้เห็น ซื้อมาแล้วถึงได้เห็น อืมอ่ะมาดูเครื่องชาร์จแต่เครื่องชาร์จเขาดีครับ ถ้าคุณซื้อเครื่องชาร์จของ Milwaukee เนี่ย นี่เจ้าของเขา ซื้อเครื่องชาร์จของเจ้ามิว Milwaukee คือคุณซื้อมาเครื่องเดียวเนี่ยมันจะตอบโจทย์ได้เลย ทุกทุกแบรนด์ทุกแบรนด์ของเขาเอ้ยทุกผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ของเขานะมันจะครบเบ็ดเสร็จเลย ทั้งชาร์จสิบแปดโวลต์ ทั้งชาร์จสิบสองโวลต์ชาร์จได้สองอย่างเลยอ่ะ ชาร์จได้สองอย่างในเครื่องเดียวและชาร์จสองอันในเวลาเดียวกันก็ได้ อันนี้รุ่นสามแอมป์และอีกรุ่นหนึ่งอ่ะมันจะห้าแอมป์หรือไงชาร์จเร็วนะตัวตัวนั้น fast charge ตัวนี้ตัวชาร์จถูก ตัวชาร์จถูกนี่นะราคา หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทเครื่องชาร์จราคา หนึ่งพันเก้าร้อย ทำไมต้องขายแยกซื้อแบตเตอรี่ก็ต้องซื้อแยกซื้อเครื่องชาร์จก็ต้องซื้อซื้อแยกใช่ไหมเครื่องชาร์จเนี่ยราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแพงมากแต่ถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยคุณไปซื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยไม่ต้องกังวลก็คือจะได้เครื่องชาร์จทุกทุกอย่างของเขาเลยคุณจะซื้อโมเดลไหนคุณก็จะชาร์จด้วยเครื่องนี้ได้พนักงานบอกว่าไอ้เจ้าเนี่ยชาร์จสามแอมป์อยู่ประมาณยี่สิบกว่านาทีแบตเตอรี่สามแอมป์ตัวนี้นะ ประมาณยี่สิบกว่านาทีถ้าห้าแอมป์ก็ประมาณ ชั่วโมงประมาณชั่วโมง แต่ถ้า fast charge เนี่ยมันจะเร็วกว่ากันสิบกว่านาทีสิบกว่านาทียี่สิบนาทีได้ ผมก็เลยว่าเออ เอาอันถูกดีกว่าเพราะอันไอ้เจ้าตัว fast charge ของเขาเนี่ย นู่นเนี่ยสามพันสี่พันเลยนะเครื่องชาร์จอะแพงมากแพงมากรับไม่ได้ อ๋อมีที่แขวนได้ด้วยสามารถแขวนได้ ก็ลองชาร์จดูแล้วนะครับก็จะมีบอกว่ากระพริบเป็นจังหวะนะกระพริบเป็นจังหวะแบตเหลือน้อยนะครับกระพริบค้างกระพริบค้างนะ ไฟเข้าไฟเข้า เขียวไฟเต็มกระพริบทีกระพริบทีแสดงว่าแบตเตอรี่ error หรือแบตเตอรี่ร้อน แต่ถ้ากระพริบทีเขียวแดงเขียวแดงเขียวแดงแบตเตอรี่เสื่อมแบตเตอรี่เสื่อม นะเขามีตัวตัวดูให้ด้วยแต่ของยี่ห้ออื่นไม่มีตัวดู ไอ้เจ้านี้ อันนี้ของ DeWalt DeWalt สิบแปดโวลต์สิบแปดโวลต์ก็ได้แต่สิบแปดโวลต์นะไปเอาอย่างอื่นเพิ่มไม่ได้นะครับของ DeWalt ก็จะมีแต่ กระพริบกับไม่กระพริบของ DeWalt กระพริบกับไม่กระพริบอ๋ออันนี้มีด้วย อันนี้ถ้ากระพริบชาร์จถ้าไม่กระพริบเต็มถ้ากระพริบสองดวงถ้ากระพริบสองดวงแบตเตอรี่เสื่อมแบตเตอรี่เสื่อม แต่อันนี้ อันนี้แค่ หนึ่งจุดสอง แอมป์โฟกัสไหม หนึ่งจุดสอง แอมป์แต่อันนี้สามแอมป์อันนี้ชาร์จได้เร็วกว่า อืม ดูกล่องข้างในข้างในต้องส่งประกันต่างหากนะแยกแยกอันนี้ก็ผลิตจากจีน ผมดูโอ้ยผลิตภัณฑ์อเมริกาผลิตจากจีน นี่นี่นี่ผลิตจากประเทศจีน ประเทศจีน เราก็เห็นมิลวอกกี้โด่งดังทางด้านยุโรปอเมริกา เรามาเปิดบูธใกล้บ้านจัดซะที่ไหนได้ผลิตจากจีน แต่ไม่รู้ว่าเขาใช้นวัตกรรมจากอเมริกามาผลิตหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องใช้ดูอีกทีแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิว การใช้งานรีวิวคุณสมบัติรีวิววิธีการใช้ของมันอีกนะเฮ้ยข้อข้อเสียข้อเสียนี่ใครซื้อมิลวอกกี้นะคุณจะใช้คุณจะใช้ไอ้เจ้านี้นะ ใช้อันเล็กนี้ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวนะ อ่านี่เดี๋ยวผมให้คุณดูเนี่ย นี่คืออุปกรณ์ที่ใช้งานกับเขาได้นะ แล้วอุปกรณ์ที่ใช้งานไม่ได้นี่นี่คืออันสั้นอันสั้นที่ไม่มีรอยล็อกอะ ที่ไม่มีล็อกเห็นไหมไม่มีล็อกอย่างเงี้ยนะ อย่างนี้นี่อันนี้ ไม่มีล็อกไม่มีวอลๆอย่างเงี้ย ห้ามใช้เด็ดขาดใส่เข้าไปเนี่ยมันจมเข้าไปลึกเลยนะเมื่อกี้แทบเอาไม่ออกเคาะตั้งนานกว่าจะออก อย่าเอาใส่เข้าไปเลยเชียวมันจะมีแม่เหล็กดูดน้อยๆพอใส่เข้าไปเนี่ยมันดูดฟุบเข้าไปลึกเลยพอฟุบคราวนี้ไม่ออกครับ คุณต้องใช้แค่ ไอ้เจ้าผลิตภัณฑ์ที่มันมีรอยเว้าอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยนะที่เขามีรอยเว้าอย่างเงี้ย นี่รอยเว้าอย่างเงี้ยใช้ได้ใช้ได้หมดหรือจะเป็นค่ายของมากิต้าค่ายมากิต้าก็ใช้ได้เดี๋ยววันหน้าจะรีวิวตัวนี้แม่งเจ๋งมาก ของมากิต้าแต่เทคนิคใส่เท่มากใส่ไปเบาๆครับใส่เข้าไปเบาๆอึ๊บอึ๊บอึ๊บเนี่ยแค่นี้ล็อกแล้วครับ แต่ไม่นิ่งอ่ะของ DeWalt ไอ้ตรงนี้ไม่ไม่ไม่สั่นเลยอ่ะ ไม่สั่นของ DeWalt จะนิ่งของมากิต้าก็นิ่งแต่ของไอ้เจ้ามิลวอกกี้สั่น เราสั่นเดี๋ยวลองใส่ไขควงให้ดูแล้วมันสั่นแล้วเวลาใช้งานจริงอ่ะมันจะควง เห็นไหม ผมก็ยัง มันจะใช้งานดีไหมเนี่ยมันควงอ่ะแต่ถ้าหากว่าใช้แค่ ใช้แค่ตัวของมันเนี่ยไม่ควงเอาปึ๊บ ใช้ตัวของมันอย่างเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ควง เห็นไหมอย่างเงี้ยไม่ควง แต่ถ้าถ้าต่อให้มันยาวมาควง อึ๊บอึ๊บ ไม่รู้จะคุมไหมเนี่ย สาเลือกที่แรงดีกว่าเขาเพื่อน แต่ก็มีข้อจำกัดเยอะนะโดยเฉพาะไอ้เจ้าตรงเนี้ยน่ากลัวมากแบตเตอรี่ที่น้ำมันเข้าได้เนี่ย นะอ่าโอเคขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสวัสดี